ค่ะก็คุยกัน
อย่างวันนั้นที่พี่คิดบอกคือตอนเช้าเราบอกว่ายังแต่พอตกเย็นเขาแบบ
ไม่ก็คือตอนแรกเราก็ตกลงกันไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราบอกพร้อมกันดีกว่าแต่ว่าพอดีว่าอีเวนต์แยกกันแล้วมันยังไม่ได้ลงตัวพร้อมกันแล้ววันนั้นก็นักข่าวก็คงแบบว่า
เซอร์ไพรส์เลย
เก่งพอสมควรที่ทำให้เขาตอบออกมาได้ค่ะแต่ว่าจริงๆเราก็แบบคิดไว้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องบอกแต่ว่าจะเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเท่าที่คิดไว้มันพร้อมกันมันจะดูดีกว่าอะไรเงี้ย
คุยกันไว้นานหรือยังคะวุ้นค่ะ
คุยกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแต่ว่ารายละเอียดทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบเหมือนมาบอกกันอีกทีเพราะมีอีกเยอะที่นักข่าวก็ต้องรู้อะเนอะ
เขาบอกว่าแหวนเพชรหลายกะรัตอยู่นี่จริงไหมคะ
ก็ข่าวลงว่ากี่กะรัตอะพี่ ก็ประมาณนั้น
แล้วแบบไปจุดไหนที่แบบว่าอะตกลงละจริงๆแล้วบอกสื่อละ
ตกลงแล้วอะค่ะจริงๆวุ้นก็ อย่างที่บอกว่าจริงๆวุ้นก็พร้อมที่จะบอกนานแล้วเหมือนกันแต่ว่าแค่คิดว่าบอกพร้อมกันมันน่าจะแบบ happy ทั้งสองฝ่ายมากกว่าจะได้แบบช่วยๆกันพูดได้แต่ว่าพอแยกกันแล้วก็มาสัมภาษณ์เขาก่อนเขาก็เลยบอกว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วเขาก็บอกไปเลยแล้วกันแต่ว่าเขาบอกว่าเรื่องรายละเอียดสถานที่แล้ววันทุกอย่างเนี่ยเขาขอแบบอยู่กับวุ้นดีกว่าเพราะแบบมันจะ happy แล้วเราก็รู้สึกแบบว่าเออมันก็น่าจะเป็นแบบครั้งเดียวในชีวิตอะเราก็อยากให้แบบเราอยู่ด้วยกันแล้วบอกทุกคนนะคะ
ไปขอแต่งงานกันที่ไหน
<laughs> ไม่ก็ขอมันเรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะเรื่อยๆนั่นไงดูสวยอีก
เออ แต่ที่เราตอบตกลงเลยนี่คือที่ไหน
ที่ไหนอะคะ จริงๆก็ บอกวันนั้นได้ไหม <laughs> เราก็จริงๆหลายครั้งที่เขาขอเราก็โอเคหมดนะไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเราไม่ได้เป็นคนที่แบบ ต้องมาเล่นตัวเยอะให้กับแฟนเราเพราะว่าเราก็จริงจังกับเขาเขาจริงจังกับเราเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องมั่นใจตั้งแต่แรกแล้วว่าคบคนนี้มันก็ต้องยาวไกลไปถึงแต่งงานแต่จะเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอะไรเงี้ย
เขาขอแต่งงานเมื่อไหร่อะคะ
อะไร
ก็เนี่ยค่ะช่วงที่คบกันแล้วก็ขอมาเรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะวันก็คงแบบไม่ได้ระบุค่ะ
ได้ไปเดินดูสถาน
<laughs> ก็คือ
อะไรที่ทำให้มั่นใจว่าแบบคนนี้แหละเจ้าบ่าวแล้วเลยอะคะแบบฝากชีวิตเราไว้กับคนนี้อะไร
ที่มาแล้ว
โอ้โห ก็ จริงๆมันอยู่ที่ความรู้สึกด้วยค่ะแล้วก็เหตุผลหลายๆอย่างที่ความที่เรารับข้อดีข้อเสียของเขาได้หมดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่เคยคบกับใครแล้วมีความสุขขนาดนี้มันก็แบบ แต่ว่าช่วง hardcore มันก็มีเหมือนกันไงคะคืออย่างที่วุ้นคิดว่าคนเราอ่ะวุ้นก็มีข้อเสียเยอะเหมือนกันอ่ะคือเขาก็รับสภาพเราได้หมดไม่ว่าเราจะแบบ เราไม่ต้องสร้างภาพอะไรมากอะค่ะแล้วเขาก็รับเราได้ทุกอย่างแล้วเราก็อยู่ด้วยแล้วแบบเป็นตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดถึงแบบเฮ้ยอนาคตใครจะมาคาดหวังอะไรกับเรา
ทางครอบครัวพี่วุฒิโอเคเลยไหมคะลูกเขย
เตรียมตัวยังไงบ้างแล้วตอนนี้
พ่อแม่มีแบบเตือนหรือว่า
เตรียมตัวเหรอคะก็ไม่ได้เยอะมากค่ะก็คือเอาเท่าที่แบบได้นะเวลาที่เราว่างกันแล้วก็คือถ่ายละครทำงานหนักกันทั้งคู่อะค่ะก็ถ้ามีเวลาก็ต้องไป
เราคิดหรือเปล่าคะว่าเออมันจะเร็วไปไหม
จริงๆก็ คือถ้าเกิดเป็นเด็กๆก็คงเร็วไปเพราะว่าอาจจะยังไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะคิดว่าอะไรที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมแต่ว่าตอนนี้ก็อายุพอสมควรที่แบบว่าน่าจะมีครอบครัวได้แล้วอะค่ะแล้วก็เรื่องเวลามันคือวุ้นคบกับเขารู้สึกว่ามันเหมือนนานกว่าเวลาค่ะเพราะว่ารู้จักกันมานานแล้วก็เขาทำให้วุ้นเห็นข้อดีข้อเสียของเขาแบบเร็วมากคือไม่มีโปรโมชั่นอะเหมือนแบบอาทิตย์สองอาทิตย์แรกก็เราก็แบบมีปัญหากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันแต่ว่า ค่อยๆปรับตัวความที่พร้อมที่จะแบบเดินไปด้วยกันต่อเราก็เลยต้องอดทนแล้วก็ผ่านความทุกข์ความเศร้าอะไรกันมาเยอะเหมือนกัน
หรือว่าส่วนหนึ่งมาจากเพื่อนๆทยอยแต่งงานกันไปแล้ว
โอ้โหถ้าแค่นั้นก็คงแต่งไปนานแล้วเพื่อนก็แต่งงานกันไปนานแล้วนะคะแต่ว่า คือก็อยู่ที่ว่าเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่แล้วก็เรารู้สึกดีกับเขาขนาดไหนที่จะยอมให้เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวได้
จะจูงมือ
เรียกว่าไม่กลัวกับอดีตที่ผ่านมาของชาคริตใช่ไหม
ไม่ห่วงอดีตเลยค่ะเพราะว่าจริงๆเขาก็ เคยพูดครั้งหนึ่งว่าเขาก็ทุกครั้งที่เขาจะแต่งงานเขาก็อยากแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นอยู่แล้ววุ้นก็มั่นใจว่าเขาก็รักจริงทุกคนแต่ว่าด้วยปัญหาต่างๆก็อาจจะแบบมันเป็นปัญหาส่วนตัวของแต่ละคนนะคะเพราะฉะนั้นวุ้นก็ขอไม่แบบไม่มีส่วนไม่มีเรียกว่าอะไรอะความคิดเห็นตรงนั้นดีกว่าแต่เอาเป็นว่าณวันนี้ที่เราคบกันอะไรเงี้ยเราคบกันแต่ปัจจุบันแล้วเราก็ เข้าใจกันและกันมากอะค่ะ
จะจูงมือออกมาแถลงด้วยกันเมื่อไหร่
คาดว่าจะ
ก็ให้เร็วที่สุดอะพี่วุ้นก็แบบคันปากเหมือนกันบางทีพี่ถามวุ้นก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวจะบอกพร้อมกันหรือครั้งที่แล้ววุ้นก็อยากจะบอกเหมือนกันแต่ว่าพอดีว่าตกลงกันไว้ว่าบอกพร้อมกันดีกว่าพอบอกพร้อมกันแล้วมันจะแบบสวยงามดูแบบดูดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าตอนนี้รอเลิกรอวันที่แน่นอนก่อนแล้วค่อยบอกแถลงข่าว
จริงๆก็รู้แล้วอะค่ะแต่ว่าเนี่ยขอบอกทุกอย่างพร้อมกันเพราะว่าตกลงกันไว้แล้วอะค่ะก็ขออนุญาตแบบอีกครั้งหนึ่งว่าแบบวันสถานที่แล้วก็อะไรที่มันมากกว่านี้ <laughs> ที่นักข่าวควรจะรู้
คิดว่าเวลาไม่กี่เดือนจะเตรียมงานทันไหม
ก็ เตรียมกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะก็แต่ว่ามันจะแบบอย่างละนิดละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าระยะเวลา4 เดือนมันว่าน่าจะโอเคเพราะเราไม่ได้ทำแบบโอ้โหต้องงานอลังการมากมายก็แค่แบบบอกให้ทุกคนรับรู้ว่าเรารักกันเฉย
พอบอกข่าวนี้กับเพื่อนๆว่ายังไงบ้างคะกรี๊ดกัน
แต่งแล้วจะ
ก็กรีดกรีดการมากเพื่อนๆหลายคนก็แบบคือเขาก็เห็นเรากันมานานเห็นว่าแบบ
เลยไหมคะ
เออ อย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าเราก็แบบไปใช้เวลากับเขาเยอะเพราะว่าณเวลานี้เราก็อยากเรียนรู้ให้มากที่สุดเพราะไม่งั้นถ้าเรามาแบบติดเพื่อนบ้างไปนั่นบ้างเราก็จะแบบก็คงยาวกว่านี้แล้วมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรสู้เราทุ่มเทเวลาแล้วก็ไปศึกษาเขาให้ชัวร์ดีกว่าว่าแบบเขาใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
เพื่อนอิจฉานะหวานมาก
เมื่อวานไปสัมภาษณ์พี่นานามาพี่นานาบอกว่าถ้าไม่ให้เป็นเพื่อนเจ้าสาวปกติพอ
ก็ต้องมีหวานบ้าง ใคร
พี่นานา
นานาโหยแก๊งวุ้นได้เป็นทุกคนอยู่แล้วนานานี่มันแทบจะบอกคนแรกเลยมั้งเนี่ยก็เพื่อนทุกคนก็รู้อะค่ะรู้กันแล้วหมดแล้วอะค่ะ
สินสอดแพงไหมคะ
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลยค่ะก็คือคงไม่ได้สำคัญอะไรมาก
แต่แหวนเพชรก็หลายกะรัตอยู่นะ
ก็ดีค่ะแหวนเพชรสวยด้วยค่ะ
เขาบอกว่ารูปหัวใจด้วยหรือเปล่า
เลือกเองเลยไหมคะแบบ
ไม่ได้เลือกเองคือเขาเลือกหมดเลยค่ะหัวใจไม่น่าจะใช่อะค่ะแต่ว่าก็รู้สึกว่าอยากให้พี่เห็นกันวันงานดีกว่าบอกเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นไง
เขาบอกว่ารูปหัวใจด้วยหรือเปล่า
อ่
รู้กันหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย
โอเคนะขอบคุณค่ะ
โอเคนะขอบคุณ
อะไรนะคะ มีน้องเลยไหมอะคะก็คงสักพักหนึ่งดีกว่าค่ะ
พี่หมอดูทักว่าถ้าแต่งจะมีลูก
จริงป่ะ
ค่ะ
ก็อยากมีค่ะถ้ามีได้ก็มีแต่ว่าถ้าถามว่ากะเกณฑ์หรือเปล่าไม่ได้กะเกณฑ์อะไร
แล้วความพร้อมมากแค่ไหน
เดี๋ยวแถลงข่าวไม่มีอะไรคุยนะ
เดี๋ยวแถลงข่าวไม่มีอะไรคุย
อ๋อ
เดี๋ยวถามพี่คริสด้วยดีกว่าค่ะ
ค่ะ